เอ้า นัดนัดเมื่อวานนัดวันนี้ อ๋อนัดเมื่อวานเหรอพี่ลืม
เอาไว้ขาย
เมื่อก่อนพี่เคยไปเช่าบ้านคุณยายแหละเป็นทำเป็นเต็นท์รถมาก่อน นี่
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ
เห็นไหม อืมชีส นี่นี่เมนูลุงเด่นครับเดี๋ยวตามไปรอดูในช่องลุงเด่นนะครับนี่น้าเล่จะเอามายำใส่หัวปลีพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่ใส่หัวปลีสด สวัสดีนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครัวลุงเด่น Family แน่วันนี้จะมาตลาดบ้านเหล่า
ค่ะ
พอดี มันมีร้านพิซซ่าเปิดใหม่
ค่ะ
บ้านเหล่ามีขายพิซซ่าด้วยนะ
ค่ะเขาบอกว่าอร่อยนะร้าน
อ่านี่ครับอยู่ในซอยตลาดเลยนะครับแต่ว่าตลาดอยู่ฝั่งนู้นวันนี้แม่ค้านัดลุงเด่นบอกมาดูปลาหน่อยวันนี้ปลาเยอะ
อ๋อค่ะ
เขาบอกวันนี้เขาไปเหมาบ่อปลาอะไรมาสักที่แหละ ก็เลยว่าให้ลุงเด่นมามาสักสามโมงกว่านะผมก็เลยจะมากันครับเนี่ยเดี๋ยวตลาดอยู่ข้างอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะเดินมาสั่งพิซซ่าก่อน
อ่าแต่ว่ามาสั่งพิซซ่าไปรอผมไป <coughs> มีพิซซ่าแบบ
พิซซ่าอะไร
จีเนียสพิซซ่า ถาดใหญ่ร้อยสามสิบเก้าบาท ไม่ได้นะขอไปก่อนด้วยนะ
มีใครอยู่ไหมคะ
นี่ใครอยู่ไหมครับ
เด็กก็ว่าไทย
อ่าโอ้นี่ มันมีมันมีล็อกเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> ว่ามันมีล็อกเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย สวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนไปอยู่ไหนมาเนี่ย
อยู่ดอนงามพนากา
อ๋อเป็นเพื่อนของเป็นพี่สาวของเพื่อนพี่เอง
อ๋อ
พี่สาวเสียเนตรนะ
มาสิ
ไปยังไงมายังไงมาขายพิซซ่าเนี่ย
ว่างงานตกงาน
อ๋อ <laughs> เราไปได้สูตรพิซซ่ามาจากไหนอ่ะ
สูตรพิซซ่าได้มาจากแฟรนไชส์
อ๋อ ครับอืมเป็นยังไงขายพอได้มาอยู่ที่นี่
พอได้อยู่เจ้า
จะ อยู่ตลาดอยู่หลังกาดบ้านเหล่า
จ้า
อ่าเข้ามาก็เนี่ยมีมีตั้งแต่กี่บาทนะ
มากะ มีตั้งแต่ห้าสิบเก
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาท
้า เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาทร้อยสามสิบเก้าบาท
ร้อยสามเก้า
มาเอาใหญ่เลยไหม
ค่ะ
เอาเอาใหญ่แหละ
เอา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 
เอาอะไรดี
เอาชีสไหมเอาแต่ชีสไหมเอาสั่งไปให้ปองคุณด้วย
บางคนมันชอบกินฮาวาเอียนนะ ที่มีสับปะรดที่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอาซีฟู้ดค็อกเทลเนี่ยตัวนี้ก็น่ากินนะ ใช่ไหม หรือว่าเอาตัวนั้นอันไหนไม่รู้อะ
หนูขอชีสได้ไหม
อะไร
เอาแต่ชีสเนี่ย ชีสถาดเล็กไหม
ชีสเลเวอร์อาชีสเลเวอร์ก็มีแต่ชีสอย่างเดียว
จะเอาแต่ชีสเอาแต่ชีสถาดหนึ่งแล้วก็เอาให้ปองคุณถาดอะไรนะฮาวายเอียนเหรอ
เอาสองถาดเลยเหรอ
ใช่ถาดเล็กนะ
ถาดเล็กมีเลย
เออจะรอดเยอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องลดมันจะมาอุดหนุน อะไรนะเอ
เอาชีสน่ะถาดเล็ก
อ่ะ
เอาชีสถาดเล็ก
ถาดเล็กจ้าแล้วก็
แล้วก็เอาฮาวายเอียนถาดใหญ่
ฮาวายเอียนถาดใหญ่
ฮาวายเอียนถาดใหญ่โอเค
จ้ะ อ๋อคือคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าถาดเล็กต้องเป็นยี่ห้อพ็อปพาเลตนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมคือเลือกทั้งหมดนี้เลือกได้
เลือกได้หมดเลยเพียงแต่ว่า
นี่คือหน้ามันแหละ
อ๋อ
ขนาดไส้เอา
ครับครับ
ป้าเข้าใจว่าแถวนี้เป็นห้าสิบเก้า
อ๋อพี่ก็นึกว่าอันนี้สามอันเนี้ยห้าสิบเก้าไง
แม่ค้าก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากได้ทุกนา
เอานั่นแหละ หรือว่าเอาซีฟู้ดค็อกเทลเนี่ยตัว
ซีฟู้ดเหรอ
เนี่ยซีฟู้ดไหมตรงนั้นไหม เอาซีฟู้ดดีกว่าแล้วก็เอา
แล้วชีสอย่างเดียว
ชีส ชีสอย่างเดียว
จ้า
สองถาดถาดชีสเล็กแล้วก็ ซีฟู้ดค็อกเทลเนี่ยถาดใหญ่ มา
เอาชีสเลเวอร์ถาดเล็กซีฟู้ดค็อกเทลถาดใหญ่
จ้า จ้า
โอเค
กี่กี่นาทีไปเดินตลาดก่อนไหม หรือว่ารอได้เลย
เดินตลาดมันสิบห้านาทีอ่ะ
เดี๋ยวสิบห้านาทีเออพอดีเลยเนาะจ้าเดี๋ยวมากินนี่
โอเค
แล้วเอาใส่กล่องนะ
แล้วใส่กล่อง
เนาะใส่กล่องนะครับจ้าจ้า
กล่อง
ก็ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้
จ้า
อืมอุ้ย
โอ้บ้านเหล่ามี
มีพิซซ่าเลยนะ
พิซซ่าแล้วสบายแล้วเด็กๆไม่ต้อง
จ้า
ปองคุณชอบกินพิซซ่า
ปอเออบางคน ลูกครึ่งเหนืออีสานนี่เสียกไปเด็กกินพิซซ่า
อ่ะ กินไก่กินพิซซ่าเด็กเนาะ
เออ เออ
ถ้าไปในเมืองก็ต้องโทรสั่งอ่ะโทรสั่งร้านพิซซ่าไก่พิซซ่า
อ่า ต้องซื้อแบบหนึ่งแถมหนึ่งปกติ ไปทุกครั้งพวกคุณจะฝากซื้อนี่แหละกับไก่ เหลือเด็กก็อาจจะดูทีวีดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามา
เป็นเขาเป็นช่วงของเขาเนาะ
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ อะไรอ่ะ มากินพิซซ่าเหรอ
อ๋อกินพิซซ่า
เข้ากับหน้าตาลุงเด่นหรือเปล่าเนี่ย ลุงเด่นมันต้องกินข้าวเหนียวมากกว่ามั้งกว่ากับพิซซ่าเนี่ย
<laughs> วันนี้เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนรสชาติหน่อย
เดี๋ยวจะตามไปดูเขาบอกว่า
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์
แม่ค้าโทรบอกเมื่อวานนะเมื่อวานแกบอกว่าพรุ่งนี้มาดูนะวันนี้จะมีปลาเยอะ ไม่รู้ว่าแกมาหรือยังอ่ะ
ได้ป่ายังเขาปะฟ้าบ้านไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกไปสูบไปไป
เป็นบ่อบ้านหรือว่าไง
สูบบ่อไปรื้อหนองอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวตามไปดูแล้วกันนะครับว่าจะมีปลาเยอะหรือเปล่า
อืม ปลาจะมาไหม
นี่ใกล้ๆนี่เองเดินนะครับเดินตากแดดพี่น้องเลยบ่ายสามโมงครับ
เงียบ
ฮะ
บอกแล้วว่าวันนี้เงียบ <laughs> เงียบมากใช่ไหม
วันนี้วันเสาร์หรือวันอะไรเนี่ย เงียบมาก โอ้รถนี่เท่จังเลยอ่ะ
จะมาขายของ
ไปเดินไปดูหน่อย ที่นี่มีดีวัวลุงเด่นขายนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดีวัวลุงเด่น เนี่ยโฆษณาหน่อยแวะโฆษณาหน่อย มีพริกลาบด้วย อยู่กาดบ้านเราครับ โอ้ มาตามสัญญานะเนี่ย
เมื่อวานไม่มา
เอ้า นัดนัดเมื่อวานหรือนัดวันนี้ อ๋อนัดเมื่อวานเหรอพี่ลืม บอกว่าวันนี้ให้มาดูปลาก็เลยว่ารีบมาจริงๆได้เขานัดเมื่อวานแล้วครับ นี่
อันนี้ปลาอย่างนี้อันนี้ปลา
ปลาบึก
ปลาบึก
อืมน่ากินนะรสอะไรครับนี่ ร้อยห้าสิบบาท เมื่อวานเยอะเขาบอกว่าให้เขาบอกให้พี่มาเมื่อวานแต่พี่ได้ยินว่าให้มาวันนี้พี่ฝันหรือเปล่า
เต็มแผงเลยแหละ
โอ้
เหลือตัวเดียว
ปลาดุกปลาช่อน นี่ปลา
อันนี้ปลาบ้า
ปลาบ้า ปลาบึกก็มี จะได้เมื่อวานเขาบอกให้มาเมื่อวานน่ะ เมื่อวานมีมีมีปลาอย่างของครับ
มีปลาโกโฮมีปลาบึกมีปลา
โอ้
ปลาอะไรอ่ะ ปลา
ตะเพียนปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมเยอะเยอะเต็มหมด
ครับ
ไปเหมาจ้ามา หรือว่าจะได้เจ้า
ไป เขาเขาลากอวนแล้วก็เหมาซื้อเพิ่น
อืม
อ๋อแล้วเราก็ไปซื้อกันมา
ถ้าใครอยากได้กินปลาสดๆก็ตลาดบ้านเหล่านะก็เจ้านี้เราเขาขายเขาทุกวันเขามีสองเจ้านะวันนี้ก็ ดีนี่เหลือแต่ปลาบึกครับ มีอะไรอีกอ่ะ มีไก่มีหอย มีปลาสะเด็ดเหรอ
ปลา
ปลาสะเด็ด
เล็กปลาน้อย
ปลาดุก ครับ <laughs> ก็ไม่ได้ปลาอะไรนะ ปลานี่ไม่ได้ก็ได้ปลาทะเลไปครับ เข่งละเจ็ดสิบบาทพี่น้องดูปลาปลาทูเชียงรายมันก็ตัวใหญ่อยู่นะตัวละสามสิบห้าบาทนะตัวใหญ่ๆน้องไฟมาซื้อปลาทูให้แมวร้อยหนึ่งนะ คนกินเจ็ดสิบบาท
จ้า
แต่ว่าแมวกินละร้อยหนึ่ง ก็กินได้หลายคาบอยู่แหละ
คนกับแมว
เออ
คนกับแมวมันต่างกัน
คนกับแมวต่างกัน
เรียก
บางทีบางทีพี่ไม่
หรือว่าจะเปลี่ยนกับแมวไหมล่ะ
บางทีพี่ไม่มีอะไรกินพี่ก็กินปลาทูแมวเหมือนกันนะ
แมวสำคัญแล้ว
ก็เอาเข่งหนึ่งมาตำน้ำพริกปลาน้ำพริกป่นป่นป่นปลา
ได้เหมือนกัน
นั่นเข่งกี่บาทนะยาย
สิบสองบาทเจ้าเอาสิบเอ็ดบาทแต่อันนะเจ้า
เนี่ยเข่งละสิบเอ็ดบาทได้สี่ตัวแล้วนะครับเนี่ย โอ้นี่
ให้มันปลาของจริง
โอ้น่ากินอยู่นะเนี่ยสิบเอ็ดบาทนะ
เนี่ยน่ากินน่ากิน
อืมเอาหมดเลยนะ
เอาเป็นนึ่งสีกันน้ำพริกถึงนี้อยากอร่อยเนาะ
ฮะ
จริงคนบ้านเราแบบถ้าไม่ได้อะไรมากก็อย่างเงี้ยก็อิ่มแล้วเนี่ย
ก็เธอไปให้แมวกินหมด เหลือไว้หน่อยพวกนี้เอาไปพวกนี้เอาไปตำน้ำป่นปลาทู
ไม่ได้กินครั้งเดียวร้อยหนึ่ง
ฮะ
ไม่ได้กินครั้งเดียวหมดร้อยหนึ่ง
กินกินกี่วันสองคาบ
บ้า กินได้สามสี่วันไม่รู้
อ่าเนี่ยมาซื้อปลาทูได้ปลาทูคนเจ็ดสิบบาท แล้วก็ได้ปลาทูแมวร้อยหนึ่ง <laughs> อ่า
มาซื้อกับยายเขาประจำ
เอออยู่ในการบ้านเราเลยนะครับปลาทูปลาทูสด มันมีน้ำพริกปลาทูด้วยนี่ นี่ก็น้ำพริกปลาทูแมว
กะปิจ้ะ
<laughs> น้ำพริกกะปิ
จ้ะพี่กะปิ
กี่บาทครับนี่ยี่
ข้าวเดียวจ้ะ
ยี่สิบบาทได้ปลาทูสองตัวโอ้อิ่มอยู่นะ
เอ็นอยู่
อ่านึ่งหุงข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโอ้หิวข้าวอีกแล้ว เจอกินอันเนี้ย
เดี๋ยวน้องแม่ถามให้ก็ได้
มันต้องเป็นยังครับผมมีกับข้าวอยู่ตอนเย็นเนี่ย
เอาไปชิมดู
โอ้ยายจะแถมน้ำพริกไหมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยายแถมบอยแล้ววะเอา
เออแถมบ่อยละไม่เป็นไร
ยายเอาไว้ขาย
เมื่อก่อนพี่เคยไปเช่าบ้านคุณยายแหละเป็นทำเป็นเต็นท์รถมาก่อน
ยายยายใช่ใช่
ที่ที่แกสวยอยู่ตรงหัวบ้านอ่ะรู้จักกันดี
รถไฟเข้าอีกแล้วอ่ะ
รถไฟเข้าอีกแล้ว
เกือบหมดเลย
เอาก็ได้เงินหลายอยู่เนี่ย
ยายบอกว่าเหลือน้อยนึง
ยังไม่รู้เขายังไม่ทำสัญญา
ถ้ามันเหลือแบ่งขายให้ผมไหมยายงั้นนะ <laughs> ที่ต้อง
ขายมาอีกเจ็ดสิบบาท
ที่เหลือนั่นนะ
ถ้าที่มันเหลือนะถ้ามันเหลือถ้าถ้ามันเหลือไม่เยอะนี่แบ่งให้ผมนะเออ
แบ่งก็แบ่ง
ไม่รู้เขาจะขายเท่าไหร่ไม่รู้ถามซื้อไปก่อนอ่ะ ที่ยายสวยที่ตรงที่เราเปิดเต็นท์รถมาก่อนน่ะตอนนี้ตอนนี้รถไฟมาแล้วครับรถไฟจะผ่านอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะ ไปขอบคุณครับเอาปลาทูไปด้วย
อ๋อสองห่อ อ่ะ ร้อน จึ๊บ
ได้หัวปลีมาครับวันนี้
ไป
เดี๋ยวนาเล่จะทำเมนูเคยกินไหมครับก้อยหอยเชอรี่ซื้อหอยเชอรี่มาแบบถาดใหญ่มากเลย
อ่า
ก้อยหอยเชอรี่
ใส่ปลี
ใส่ ใส่หัวปลียังไม่เคยได้กิน นาเล่บอกเดี๋ยวเย็นนี้นาเล่จะมาจัดให้ก็เลยเนี่ยได้เมนูไปได้ผัก ผักนิดหน่อยแล้วก็แตงกวาแตงกวาเล็กๆนี่หอมดีนะ
อืม
มา
เมื่อวานหวานกรอบด้วย
เดี๋ยวปิ้งปลาทูกินกับก้อยหอยก็น่าจะอร่อยนะ ปลาทูแมวนี่ปิ้งกินหมดเลย
ว่าไปเรื่อย
แมวกินหรอก
<laughs>
เมื่อไหร่จะได้ขายทีแมวเธอน่ะ
ค่ะ โอ
เหมือนเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
้ย ตาบอกว่าแมวเขาเขาดูในไอ้ไอ้นั่นอ่ะเขาบอกว่าแมวตาสีแดงเนี่ยมีมูลค่าเป็นล้านนะจะบอกให้เธอต้องเลี้ยงเนี่ย
เอาวะล่ะ สามสามร้อยก็ขายแล้วเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
เอาไปขายให้คนเวียดนามดีกว่ามั้ง ร้านพิซซ่าน่าจะเสร็จพอดีเลยครับเดี๋ยวไปกินพิซซ่าหิวลองท้องไปหน่อยนะ
ไป
ลองท้องกินพิซซ่าไปสักหน่อยก็ดี
ปองคุณก็เริ่มโตแล้วไม่ค่อยยอมไปไหนมาไหนด้วยแล้ว <laughs> เอฟ
อ่า
ซี ก็ถามหาโอ้ยปองคุณนี่แฟนคลับหลายๆก็บ่อยากเจอ
เดี๋ยวซื้อไปฝากให้เอาซื้อพิซซ่าไปฝากให้ปองคุณ ดีนะอันนี้มันไม่เหมือนพิซซ่าที่อยู่ในตลาดนัดนะอันนี้เป็นพิซซ่าแบบ
ค่ะเขาเป็นแฟรนไชส์เขามีเขามีสูตรเขามีอะไรไป
เออเป็นแบบ เดี๋ยวลองดูหน้าตาหน่อยเป็นยังไงมาดูครับใครอยากกินพิซซ่าก็มาสั่งได้เด้อเป็นพี่สาวของเพื่อนโรงเรียนเอง
จ้ะ จ้าอยู่ อยู่ติดกับกินเต็กกันบอก
เคย สู่ซอยในตลาดอ่ะใครอยากกินก็มาสั่งได้เพราะว่านี่เป็นเป็น
จ้ะ อ่า ดูหน้าตาก็น่าทาน
เป็นพี่สาวของเพื่อนรักผมเอง
อ๋อจ้า
นะเพื่อนผมก็เปิดร้านถ่ายรูปอยู่ตรงเชียงแสน
ไปเข้าไปเลย
เสร็จหรือยัง
เสร็จเรียบร้อย
ไหนเขาดูหน่อยสิ
อ่ะ
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไง
นี่เสร็จแล้วเปิดได้
หอมหอมมากเดี๋ยวดูนี่ก่อน
เอามาลงข้างล่างไหมเอามาลงข้างล่างไหม
โอ้ นี่
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะ
เห็นไหมอืมชีส
อืม
นี่ราดชีสด้วยนี่หอมมากเลยหอมซีฟู้ด
เราดูชีสของน้องไฟดิ
นี่กลิ่นซีฟู้ด ห้าสิบเก้าบาทก็อิ่มได้ครับ เปิดดู
จึ๊บ บาโทชีสเน้นๆเลย
โอ้โหห้าสิบเก้าบาทเอง
โอเคเลยเนาะห้าสิบเก้าบาทนี่สำหรับเด็กพอดีเลยเนาะ
เอาไปกินที่ไปกินที่บ้านไปกินที่บ้านเนาะ
กินที่บ้านดีกว่าค่ะ
แม่ร้อนอยู่
อย่าไปกินกับปองคุณด้วย
อ่า จ้ะ
เจ้า
ปิดประจ้างแล้วพี่หมอน
นะ
ปลาปิดกัน
<laughs>
เอาได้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 เออได้ได้เออ
ไหนก่อน
ครับ ก็ มาอำเภอเวียงเชียงรุ้งหรือใครที่อยู่เวียงเชียงรุ้งอยากกินก็จีเนียสแพนด้า
ค่ะ
ร้าน
เนี่ยเนี่ยมาสั่งเลยมีลายมีกี่หน้าเนี่ยมีเก้าหน้าก่อน
พิซซ่า ครับมีห้าสิบเก้ามีเจ็ดสิบเก้าร้อยสามสิบเก้าบาท
ค่ะมีเก้าหน้ามี
จ้ะ
อะไรนะบ้างนะมี
อะไรอ่ะ
ชีสมี
อ่า
โอ้เยอะแยะเลย
ใครอยากกินก็มาอุดหนุนนะเดี๋ยวไปกินกัน
ค่ะ
เข้าไปในเพจได้มันมีเฟซบุ๊กอ่ะ
ที่บ้านเนาะ อ๋อเพจเหรอ
อืมเข้าไปในเฟซบุ๊กเนี่ยทีเนี้ยแพนด้าสาขาเวียงเชียงรุ้ง
อ๋อ
อ๋อมันมีเพจมีเฟซบุ๊กเหมือนกันเจ้า
มีเจ้า
ครับ
ถ้าใครอยากถ้าใครอยากนี่ก็ออเดอร์ไว้ก่อนก็ได้ใช่ไหมคะสั่งไว้ก่อนเนาะ
มีคนละครึ่งด้วยเนี่ย มีอ่ามันมีในเพจไง
สั่งได้เจ้าประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที
อ๋อโอเคค่ะ
กำลังจะออกจากบ้านมานี่หรือว่าใครมาไม่ถูกนี่มีมี ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรตรงนั้นให้ดูเนี่ยเออเนี่ย
ไหนนี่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 โทรสั่งได้นะเจ้านี่
เออตามนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วไปกินกันที่บ้านดีกว่า จะได้ไปนั่งคุยกันที่บ้านเผื่อปองคุณอยู่จะได้กินกับปองคุณนะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะขอบคุณเจ้าป่ะ
ไม่มาหลายวันแล้วครับสองวันละ พรุ่งนี้ก็น่าจะมานะครับมามาทำมาปูกระเบื้องตรงนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วครับไปไปกินไหน
กินข้างในดีกว่า ข้างนอกทอด
กินพิซซ่า
ตัดจิ้ม
เข้าน่าจะมีพิซซ่าหน้าปลาร้าไหม
ฮะ
พิซซ่าหน้าปลาร้าเอาไหม
มันได้สีขาวเขาห้าววะ กลายเป็นเลย
ไหนเอามานั่งกินโชว์โชว์หน่อยชิมหน่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ย มันอากาศข้างนอกมันก็โอ้ยร้อนเดี๋ยวก่อน
เนาะ
แสงมันเยอะเกิน
เอาเอาทานแล้ว
เอาที่เธออยากกินนี่แหละเธอก็อาชีพเล็กก็ได้อันนั้นใหญ่ให้ปองคุณนะ
ใช่ใช่ใช่ กินเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนี้เรียนตั้งแต่มัธยมต้นนะ
ใคร
เพื่อนพี่สะเนี่ย
อ๋อ
ไอเนตนี่โอ้นี่พี่น้อง ห้าสิบเก้าบาท
ก็ห้าสิบเก้าบาทก็ขอกับราคาโอ้ยหอมหอมหอม
เออ
อุ้ย
ฮะ โอ้โหนี่ชิมเยอะๆเขามี เครื่องไม้เยอะนะ
เดี๋ยวลองเมื่อกี้อร่อยละลองลองใส่เครื่องหน่อย
นี่ กินพิซซ่าเสร็จก็ไปกินส้มตำต่อเลยใช่ไหม
ใส่ปูนอ่ะ
เออ
อืม ใส่ซอสพริกเข้าไปมันก็จะเพิ่มรสชาติไปอีกแบบนึง
อืม
จริงๆเขาจะมีผงอะไรนะ
ก็
ผงอะไรกินเออผงอะไรกินนี่
อาริกาโน่ มันมันไม่ใช่เป็นผง
ว่าเคย ว่าเคยกินอะไรกัน
ใช่ไหมเธอก็กินขนมครกไง
อืม
นานๆจะไปกินพิซซ่าที
อืมหายไปหายโรงเรียนลองกินดูว่า
ปองคุณไม่อยู่ปองคุณ ใส่ไปอยู่ไปเล่นเป็น
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
อ่ามันเป็นวันเสาร์นะพวกคุณก็ ไปขี่จักรยานเล่นอะไรกับเพื่อนร้อนจะตายดูข้างนอกครับแดดวันนี้ สุดๆเลยเนอะดูแดดครับ งั้นเดี๋ยวขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ค่ะอร่อยค่ะลองไปหาซื้อได้
จ้าจ้า จีเนียส
อืมแซ่บอยู่
นี่ซอสพริกหน่อย ซอสมะเขือเทศหน่อย โอ้
ป้าทำไมไม่ลองชิมแบบอันนี้ดูก่อนนะ
original เขาเหรอ
เออ ว่าเขาอร่อยขนาดไหน
อืม
แซ่บอยู่
เหมือนพิซซ่าเจ้าดังๆเลยนะ
อืม
อืม ครับเนี่ย เป็นแฟรนไชส์ของเขาเนี่ย
นี่อย่าง หมีเนาะ
จีเนียสจีเนียส
จีเนียส เป็นรูปหมีแฟรนไชส์เป็นรูปหมี วันนี้สงสัยฝนจะตก
แต่ว่าทำไมไม่ได้กลิ่นหอมๆเจลแอลกอฮอล์
เตนวันไม่ได้กิน <laughs> ไม่
เจลล้างมือ อืม
แซ่บนะ
อร่อยอยู่แต่เรากินเยอะไม่ได้เดี๋ยวห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นมีนัดอีก
ไฟว่าอร่อยอ่ะอร่อยนะเดี๋ยวหนูจะกินให้หมดเลยหรือว่าลองแบ่งมาให้ปองคุณกินแต่ชีสลองดูเนาะ
อืม เราแอบอยู่ของปอคุณไหม
ลองแอบดูสิ
ไม่แอบเดี๋ยวให้ดูหน่อย
ละ
คลิปดี พ่อแม่กินหาได้โอ้นี่ร้อนจีเลย
แต่บางคนเขาชอบเด็กเขาชอบ
โอ้ ถ้าพ่อกินเนี่ยพี่จะกินกับข้าวน่าเล่ต่อนี่เอาดูครับ ชีสเยิ้มๆเลยอ่ะ นี่ร้อนเลยอ่ะมี
อ่ะ เอาไปชิมมาเลยเอาชิมหนึ่งอัน ขอขอขอปองคุณหนึ่งชิ้น
ช่วยก็ให้
เว้ยก็ได้ถือว่าโอเคอยู่นะไอ้หน้าอะไรเขาก็ได้เยอะอยู่เนาะ
ถาดใหญ่นี่ นี่สีสัน
พูดอ่ะ
ครับแป้งนุ่มมากนะ
อืม เครื่องเขาก็เยอะอยู่
อืมหน้านี้อร่อย ซีฟู้ด
จริงอ่ะ
อืม ใช่ไหม
ขอกัดคำหนึ่งพะละ
อืม
เดี๋ยวกินของปองคุณเยอะอย่างงอน
อืม
เดี๋ยวจะบอกไม่อิ่มอีก
อ่ะไปครึ่งออกไป
<laughs> ทำไมอ่ะ
เอาเขากินเคยกินของลูกเหรอ อร่อยอยู่นะ
อ่ะ
เป็นการเป็นการรีวิวอาหารที่ประหยัดมากกินคนละครึ่ง
ไม่ อะไรเนี่ย
ทำตามรัฐบาลเขาบอกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
คนละครึ่งนะคะ
คนละครึ่ง
อ๋ออันนี้หน้าซีฟู้ดเนาะ
อืม แป้งนุ่มดีนะ
อืม
กินตอนอันนี้อุ่นเดียวแผ่นใหญ่มันอุ่นกว่าอันอันเล็ก
หน้าซีฟู้ดเขาจะแบบ เน้นเครื่องอะไรเยอะเนาะ
มันมีเยอะหอมดี
อืม
ไปดูเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบช่องลุงเด่นเย็นนิดหน่อยครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
อืม
ที่เห็นพากินพาเที่ยว
ไม่มากหลายรอบขึ้นมาเสิร์ฟ
ครัวบ้านไปดูเมนูเราตอนเย็นยังไง พิซซ่าไว้นี่ก่อน ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ดีนะเกือบ
เฮียนกับฮกโฮกันเด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถธรรมดาละ
ลกมาก
ช่างเขากำลังนี่ไง ช่างเขาไม่มาสองวันเมื่อวานไฟดับเมื่อวาน
มื้อเช้ากวาด
เมื่อวานอำเภอเวียงเชียงรุ้งไฟดับช่างเลยไม่มา
มื้อเช้าเนี่ยกวาดเฮียนนี่แหละไฟอยู่นี่ละป้องหนึงเลย
มันทำไมมันโง่ขนาดนี้วะไอ้เหล็กเนี่ยมันไม่ดูคนเลยตีเดี๋ยวพี่ตีให้เออเหล็กโง่ มันไม่ดู ไม่ดูคนเลยอะเหล็กเนี่ย นี่นี่เมนูลุงเด่นครับเดี๋ยวตามไปรอดูในช่องลุงเด่นนะครับนี่น้องเล่จะเอามายำใส่หัวปลีพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่ใส่หัวปลีสด นี่ครับเมนูของเราเย็นนี้แหละ
โอ้สวยงามอยู่ได้นี่
เออเดี๋ยวเราไปลวก ยายทันกำลังคั่วพริกป่นคั่วข้าวคั่วครับ จะได้จัดกันแน่นอน นะ
ค่ะ ใส่หัวปีแซ่บอยู่แล้ว
รอ อ่ารอบรรยากาศตอนเย็นๆหน่อยเดี๋ยวอัปเดตอันนี้ให้ดูนิดนึง นะครับ ก็ เต็มเลยทีนี้ไม่โดนแดดแต่ขนาดไม่โดนแดดก็ยังโดนอยู่เนี่ยตอนเย็นเนาะแต่มันก็ร่มกว่าเดิมครับแล้วก็เวลาฝนเมื่อก่อนฝนตกมามันจะ เข้าไปข้างในหมดอะตอนนี้ก็ ซอฟลงเยอะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ปูกระเบื้องลายเดิมกับฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นอันเสร็จพิธีไม่ทำอะไรเพิ่มละ
เอาไม่เอามองยี่มองให้เห็น
หมดละงบประมาณนั้นก็หมด น้องฝ้ายบอกขอเงินสามหมื่นมาทำต่อเติมตรงนี้หน่อยนะ บอกมันไม่ได้หรอกสามหมื่นสามหมื่น สามหมื่นนั่นแหละเหล็กอะไรก็มีตอนนี้ทะลุไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้
อย่าว่าดูอย่าจมมาไปเข้าบ้าน
อืม ไป ฝั่งนี้ก็จะนี่ครับยังรกยังลุงลังยังทุกอย่าง นี่อะไร
เรียกกับอีปลาทอง
จะที่แมวก็เยอะไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น
ครัวลุงเด่น Family ค่ะ
จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ